ถือเหรียญ สื่อถึงความเป็นคนที่มีหัวการค้า มีความทะเยอทะยาน มีความมุ่งมั่นที่จะหาเงิน การต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินและผลประโยชน์ เป็นคนที่ตั้งใจทำแล้วต้องทำให้สำเร็จจนได้ ไม่ว่าจะใช้เวลานานเพียงไหน มีความอดทนสูง ทำนายจร การงานอยู่ระหว่างการสร้างตัวและกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ชีวิตอยู่นิ่งๆ ดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอต้นเสมอปลาย ก้าวไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ชีวิตในช่วงนี้มีเป้าหมาย พร้อมแล้วที่จะต่อสู้เพื่อก้าวไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จ เป็นไพ่ของการหมุนเงิน รอคอยการเงิน ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะสิ้นหวัง ถ้าจับได้ไพ่ใบนี้จะพบแสงสว่างมีทางออกที่ดี ไม่ควรทำอะไรใหญ่เกินตัว จะทำให้มีหนี้สิน